ครับสวัสดีครับ ขณะนี้ เราก็ได้มาอยู่ที่เขื่อนแก่งกระจานครับ ก็พา Fc มาเที่ยวแก่งกระจาน นะครับ ก็สวัสดีครับ Fc พอตอ นะครับ เอ่อ นะครับขอต้อนรับสู่ ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับแล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วครับ ครับก็ วันนี้พา Fc มา เที่ยวที่เขื่อนดินนะครับเขื่อนดินแก่งกระจานนะครับไม่ทราบว่านะครับจะย้อนแสงหรือเปล่าว่าแสงอาทิตย์มันจะตรง ตรงพอดีนะครับวันนี้วันนี้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับใช้ขาตั้งกล้องนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ที่ต้องซื้อมานะครับไม่ทราบว่าเสียงจะจะชัดหรือเปล่า นะครับขอต้อนรับสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับแล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอม อ่าครับมาแล้วตามหลังด้วย Fc พอตอนะครับขณะนี้ก็ได้มายืนที่เขื่อนแก่งกระจานนะครับเขื่อนแก่งกระจาน อ่าซึ่งเป็นเขื่อนดินนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก อ่าน่าจะก่อสร้างขึ้นเมื่อสมัย อ่า หลังสงครามประมาณสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็ด้วยการบอกเล่าจาก ผู้ใหญ่นะครับจากบรรพบุรุษที่ นะอยู่ในช่วงสงครามโลกครับวันนี้เราก็พามาชมเขื่อนแก่งกระจานนะครับเป็นเขื่อนดิน นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งกระจานครับจังหวัดเพชรบุรี นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็พามาเที่ยวแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางไปมา เป็นเส้นทางเป็นเหนือ ประมาณ รู้สึกว่ากล้องจะตก ก็เป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่เขื่อนดินนะครับเขื่อนแก่งกระจานนะครับก็ให้ Fc ดู รอบๆนะครับเป็นแดมแรกนะครับเป็นแดมหนึ่งนะครับ ก็ จากช่องป้ะป๊าสตอรี่แล้วครับแล้วก็ช่องป้ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศที่เขื่อนดินนะครับก็วันนี้ใช้ อ่า รถไททัน <laughs> คู่คู่ใจนะครับเป็นพาหนะเดินทางมานะครับก็ไกลนะครับเป็น อำเภอที่อยู่ ชายแดนพม่า มีเหตุการณ์ถ้าจะเล่าไปแล้วมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอแก่งกระจานไม่ว่าจะเป็นเขาพะเนินตก เป็นอุทยานแก่งกระจานมีเครื่องบินตกซ้ำแล้วซ้ำซ้อนนะครับหลายลำนะครับซึ่งเป็น เป็นเครื่องบิน ของ ตำรวจตำรวจ ไม่ต้อง เข้าไปค้นหาผู้ ประสบภัยนะครับที่ เครื่องตกนะครับแล้วก็ บินไป แล้วก็ไปตกซ้ำอีกนะครับ แล้วก็ไปหานะครับบิน สามลำก็ไปก็ไปตกหาก็ไปตกอีกนะครับเครื่องบินที่ไปค้นหาไปกู้ร่างผู้ เสียชีวิตแล้วก็ไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับก็เกิดตกซ้ำแล้วซ้ำซ้อนอีกนะครับที่ ที่อำเภอแก่งกระจานนะครับบริเวณเขื่อนแก่งกระจานนะครับบริเวณใกล้ๆนะครับ นะครับ ก็ วันนี้ก็ได้โอกาสมานะครับถ่ายทำ ถ่ายทำให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับก็ ก็ลองดูนะครับว่าคลิปไหนจะเหมาะสมนะครับ ก็จะดูดีไหมครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องป้าป๊าสตอรี่นะครับ มีลมแรงครับ มีลมก็มาแรงเลยครับก็ช่องป้าป๊าพยอมมาแล้ว นะครับสองช่องแล้วครับก็ ไม่มีเวลาเข้าไปดูช่องใครครับตอนนี้ก็เร่งทำคลิปอย่างเดียวเลยก็ซึ่งเป็นวันหยุดสามวันนะครับหยุดหยุดสามวันก็ ใช้เวลานี้ ให้ทำ ต่างพื้นที่นะครับธรรมดาก็จะต้องทำคลิป กับ ที่ทำงานก็คือทำคลิปรถไฟนะครับ อ่าครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับฝาก Fc นะครับ กดติดตามนะครับช่องป้าป๊าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่อง ป้าป๊าพยอมมาแล้วนะครับ สองช่อง นะครับก็ซึ่งยังมียอด sub น้อยอยู่นะครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ